แปด กระบวนการที่เรามักใช้ในการทำ UX Research มีอะไรบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปเข้าใจ UX UI ง่ายๆ ภายใน ห้า นาที พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UpSkill UX ในหลายๆ ครั้งครับ เวลาเราทำไม่ว่าจะเป็น Junior หรือว่าเป็น Senior หรือว่าเป็นระดับ Manager เราจะต้องทำการ Research นะครับในการไปเข้าใจนะครับทั้ง Business ทั้ง User ทั้งเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเนาะเพื่อที่จะ develop นะครับเพื่อที่จะพัฒนานะครับตัว Product หรือว่าสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็น Physical Digital หรืออะไรก็ตามให้ดีขึ้นคำถามก็คือว่าเราใช้วิธีการทำ UX Research อันไหนบ้าง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เรามักใช้ไปถามคนนะครับ คุยกับคนทำ user interview นะครับ ซึ่งโอเค user interview ก็อาจจะเป็นหนึ่งกระบวนการที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันนี้นะครับ เอาละครับไปดูกันว่า แปด กระบวนการที่เรามักใช้ในการทำ UX Research มีอะไรบ้าง หนึ่ง นะครับ user interview user interview คือการสัมภาษณ์พูดคุยนะครับ ซึ่งจริงๆ user interview เนี่ยเป็นพื้นฐานในการทำ research ที่เราเนี่ยจะได้ contact นะครับ คุยตัวต่อตัวกับ user เลยนะครับ อาจจะเป็นออนไลน์นะครับในช่วงขนาดโควิดแบบนี้เนาะหรือว่าเป็น on site นะครับ ถ้าสมมติในก่อนหน้านี้ที่ไม่มีโควิดนะครับ เราจะได้เห็นแล้วก็พูดคุยมีคำถามนะครับ แล้วก็ได้สังเกตอาการเขาด้วยว่าตอนที่เขาพูดแบบอารมณ์เขาเป็นยังไงนะครับ ความคิดเห็นเป็นยังไง ทัศนคติเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะเอามาทำในการ define ต่อเนาะอ่าอันนั้นก็จะเป็น user interview นะครับ อันที่สอง questionnaire questionnaire เป็นการเก็บข้อมูลแบบสอบถามนะครับ ลักษณะก็คือโอเคเราสร้างฟอร์มนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะใช้ Google Form นะครับ ค่อนข้างง่ายเนาะในการเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นลักษณะความรู้สึกทัศนคติหรือพฤติกรรมต่างๆนะครับ ของแต่ละคน ซึ่ง questionnaire ข้อดีของมันมันสเกลได้ แล้วก็ข้อเสียของ questionnaire ก็คือว่ามันเก็บข้อมูลน้อยๆไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเกิด bias เกิดขึ้นนะครับ คนบางคนอาจจะตอบข้อมูลมั่วๆไปนะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้ความถี่ของคนเยอะเนาะอันที่สามนะครับ การ sorting การ sorting คืออะไรนะครับ การ sorting คือการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ เพื่อออกแบบเนาะว่าข้อมูลอะไร user อยากจะเห็นบ้างนะครับ เราจะใส่อะไรไปบ้างเนาะเพื่อสำรวจว่า user ต้องการเห็นอะไรและจัดกลุ่มข้อมูลนะครับต่างๆเนี้ยที่จริงเขาเรียกว่า content เนาะให้มันเป็นเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ อันที่สี่นะครับ เอ บี testing เอ บี testing คือการเปรียบเทียบนะครับสองเวอร์ชันที่ same function นะ สมมุติว่าเรามีหน้าซื้อของนะครับเป็นหน้าข้อมูลสินค้าก็ได้เนาะสองเวอร์ชันเราก็จะเอา เวอร์ชันที่หนึ่งเวอร์ชันที่สองเนี่ยไปทดลองนะครับให้ user ใช้งานดูว่าอันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ยในเชิงสถิตินะครับโอเค user กดสั่งซื้อมากกว่าอันไหนมากกว่ากันหรือเราวัดอะไรต่าง เราวัดนะครับ การที่ว่าเราจะเลือกเอาตัวของ เวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันเนี่ยไปใช้ยังไงนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถวัดในเชิงสถิติได้ นะครับ อันที่ห้า competitive analysis นะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เราจะทำ research แค่ user เราอาจจะต้องไปมองในเรื่องของคู่แข่งด้วยนะครับว่าคู่แข่งของเรานะครับมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรแล้วเรานะครับจะพัฒนา ยู เอ็กซ์ ให้เหนือกว่าคู่แข่งยังไง เนาะ ข้อที่หก heuristic evaluation นะครับ heuristic evaluation heuristic evaluation เนี่ยเป็นกระบวนการในการตรวจสอบการใช้งานนะครับในมุมมองความยากความง่ายเนาะซึ่งส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นขั้นตอนที่มักใช้ประเมินนะครับใช้ assess ใช้ evaluation ตัวของ user interface ซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันค่อนข้างดิบครับคือมันเป็นเป็นข้อข้อมาเนาะแล้วก็เราก็ดูว่าเฮ้ยแต่ละ หน้าจอ ยู ไอ ของเรานะครับผ่านเกณฑ์ตัวนี้หรือเปล่า เนาะ ข้อที่เจ็ด eye tracking ครับ eye tracking คืออะไร eye tracking คือ อ่าเราไปดูนะครับว่าตอนที่เขาใช้ product ของเรานะครับเขาดูส่วนไหนนะครับมองส่วนไหนใช้งานส่วนไหน และเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าตัวตัวพวกนี้ครับก็จะมีผลเนาะในเรื่องของการใช้งานนะครับว่าโอเคคนไปโฟกัสตรงไหนนะครับสมมติว่าเราตั้งใจว่าวางปุ่มตรงนี้ให้คนกดนะครับแต่คนไปโฟกัสอีกตรงไหมนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเฮ้ยส่วนไหนที่เขามองนะครับเนาะซึ่งอ่าแล้วก็ส่วนไหนส่วนไหนที่เขาไม่ได้มองนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นข้อมูลในการพัฒนาตัว user interface หรือ user experience ของเราต่อ ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็น product ที่ launch ไปแล้วเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในพวกแบบอ่าโปรแกรมพวก Hotjar หรือว่าอะไรเงี้ยครับเข้ามาดักจับ ตัวสุดท้ายครับข้อที่แปด usability testing usability testing คือกระบวนการในการประเมินนะครับว่า user เนี่ยสามารถบรรลุนะครับขั้นตอน ที่เป็นกิจกรรมที่เราต้องการให้ user ทดสอบหรือเปล่า เช่นเราต้องการจะทดสอบ flow ของการสั่งซื้อสินค้า นะครับเราก็อาจจะมีกิจกรรมว่าโอเควันนี้พี่ตื่นนอนเจอโปรโมชั่นเก้าเก้าเนาะ แล้วก็แฟนบอกว่าเฮ้ยไปซื้อสินค้านี้ให้หน่อยอ่าแล้วก็เราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่แสดงให้ผมดูหน่อยว่าเฮ้ยวิธีในการสั่งซื้อสินค้าในตัวแอปพลิเคชันนึงละกันแอปพลิเคชันเนี้ย พี่ทำยังไงนะครับเราก็จะดูว่าเออเขาติดปัญหาอะไรตรงไหนไหมนะฮะแล้วก็ผ่านไหมนะครับสั่งซื้อสินค้าได้หรือเปล่านะถ้าสมมุติไม่ผ่านเนี่ยแสดงว่าบางสิ่งบางอย่างใน การออกแบบของเรานะครับอาจจะติดปัญหาหรือบางทีแล้วเราอาจจะวิเคราะห์ไปถึงว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราตั้งใจจะเสิร์ฟให้กับ user เนี่ยมันตอบโจทย์จริงหรือเปล่าด้วยนะครับ โอเคครับก็ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น กระบวนการนะครับในการทำ UX Research นะครับ หวังว่านะครับจะเป็น ประโยชน์นะครับแต่คนที่อยู่ในสาย UX ยู ไอ นะครับ ถ้าสมมติว่าชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้เรามีทั้ง Facebook Fanpage นะครับ IGTV แล้วก็ Soundcloud นะครับยังไงก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ